Otaku Koi Club ร่วมกับโคยโทนิคารุ ฝากเพื่อนนักเลี้ยงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับงานประกวดปลาคาร์ฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปี ในงานประมงน้อมเกล้าครั้งที่ สามสิบสี่ หรือ The eighteenth TNPA All Thailand Koi Show สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นงานระดับชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารีนะครับ ปีนี้จัดระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ณ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม The Mall Life Store บางกะปินะครับ ปีนี้มีกิจกรรมที่เพิ่มเติมขึ้นจากผู้จัดมากมายนะครับ เพื่อตอบวัตถุประสงค์ในการจัดงานที่ต้องการเพิ่มเติมความรู้ให้กับผู้ที่สนใจ และเป็นการขยายกลุ่มผู้เลี้ยงปลาคาร์ฟให้เพิ่มมากขึ้น โดยในปีนี้นะครับผมได้รับเกียรติให้เข้าไปทำคลิป เพื่อนำมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ให้กับบรรดานักเลี้ยงได้มีโอกาสได้เที่ยวชมงานปลาแบบออนไลน์กันไปเลยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับพี่ต้น
ครับครับ ก็วันนี้ส่งหลายตัวไหมครับ
ปลาถุงมีแปดตัวครับส่วนมากจะเป็นไซส์สี่สิบห้าหมดเลยครับ
อ่าสี่สิบห้า
ก็คือส่ง
ไซส์ยังนะ เน้นไซส์ยัง
ใช่ไซส์ยังครับส่งมาลุ้นยังเลย
อ่า โอเคครับ วันนี้มันมีปลาอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมก็ติดตามนะครับ
ครับ
ก็คือเป็นกิรินโมชิกิเนาะ
อ่าครับ
อ่า โอเค ซึ่งวันนี้รู้สึกมาด้วย
ใช่ใช่ลูกค้าอยากส่ง
ซึ่ง ซึ่งตรงนี้วันนี้จะมาเอาแชมป์ที่เท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าได้รอบนี้ก็ก็เป็นรอบที่หก
รอบที่หกแล้วใช่ไหม
นะครับของยังแชมเปี้ยนนะครับ
อ่า
ก็ โอเคนะครับพอด้วย คือมันได้ห้ารอบเนี่ยถามว่ามันมันคุ้มแล้วตอนนี้มันก็คุ้มแล้วแหละ
อืม
ด้วยความที่ว่าปลาคุณภาพมันระดับเนี้ยแต่ว่าคือ เราก็พยายามแบบว่า keep ให้มันอยู่ในไซส์สี่สิบห้า
อืม
keep ให้คุณภาพมันยังอยู่แบบเนี้ยซึ่งมันก็ไม่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ
อืม อืม
อย่างตัวเนี้ยยิ่งเลี้ยงตัวมันยิ่งเล็กลงนะครับ
อ่า
คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแล้วโทนสีแดงพื้นสีเทาตัวเกล็ดกิลินเนี่ยมันก็ยังแบบคงสภาพเดิมเหมือนเดิมอยู่นะฮะ
อืม ในเรื่องของการคีปมันก็ค่อนข้างจะ หลักใหญ่ของการคีปก็คือการคงสภาพเขาเนอะ
ใช่ตัวนี้อยู่น้ำเย็นแบบอย่างเดียวเลยฮะไม่ไม่เคยย้ายแบบไปอยู่น้ำธรรมดาเลย
อ่าให้เขาสวยอยู่ตลอดเวลา กี่องศาตอนเรา
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดตลอดเลย
ใช่ครับ
โอ้จับ
ก็ตัวนี้เคยได้ยังแชมเปี้ยน
อืม
เอ่อ ผมจำชื่องานไว้นะจำจำได้ว่ามีบางแสนงานบางแสน
TNPA อ่าอ่าบางแสน
แล้วมีงานนนทบุรีนนทบุรีด้วยมั้ง
อ่าฮะ
แล้วเนี่ยเดี๋ยวมีงานนี้ด้วย
อ่า อืม
<laughs> เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีงานนี้
ตั้งแต่ปีที่แล้วเลยปะ
ตั้งแต่ปีที่แล้วเลยไหม
ที่ได้รางวัลใหญ่
ใช่ใช่ครับมันก็สะสมมาเรื่อยๆฮะก็
อ่า อ่า
ถ้าได้รอบนี้ก็คือรอบที่หกของยังแชมเปี้ยนนะครับ
อืมอืม
แต่ว่างานนี้มันจะแอบยากนิดนึงนะครับเพราะว่ายังแชมเปี้ยนก็คือนำทุกสายมาชนกันไม่ว่าจะเป็นโกซันเกะหรือว่านอนโกซันเกะนะครับ
ใช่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  แต่แดงเขาสด
ดังนั้น ไม่ใช่ว่าเจอแค่ในสายกิริน บี ต้องไปเจอกิริน A รวมถึงพวกโคกุซันเกะโชวาด้วย
อืม
มันก็จะเพิ่มความยากขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรฮะลองลุ้นดู
อืมฮึ ตัวนี้ฟาร์มอะไรครับ
เอ่อฮิโรยครับ
อ๋อฮิโรย โอ้แต่แดงแดงเขาเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะฟาร์มนี้
ใช่ครับ
อ่าแดงก็จะออกเลือดนกเลย
ใช่ฮะ
ถ้าใครเลี้ยงฮิโรยจริงๆแล้ว body เขาใหญ่นะ
ใช่ใช่ครับ
ที่มีไซส์ประมาณเจ็ดสิบห้าที่เป็นโคกิลินอยู่
อ๋อ
อ่าก็มาจากฮิโรยนะ
ครับ
แต่เรื่องของโงชิกิเขาสุดยอดครับ
ใช่ใช่ใช่อุ้ยตัวตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวโดดเด่นเนาะเพราะตัวนี้มันได้ขึ้นปกนิตยสารของของฮิโรยโดยตรงเลย
อืมตัวนี้มันสวยมาก ใช่ใช่ อ่า
ก็ตัวนี้เป็นเป็นปลาจากอีเวนต์ลูกเอ่อ Arts Collection
เรืออ่า อ่าคอลเลคชัน
ครับก็เหมือนกับ อีเวนต์ชื่ออีเวนต์ชื่อชื่ออีเวนต์นี้มันก็เป็นการการันตีคุณภาพในระดับหนึ่งละ
คอลเลคชันของริวกิอ่ะ <laughs> ริวกิเลือกนะ
ใช่
สวยมากครับสวยมาก
นี่ก็เริ่มทยอยติดป้ายเตรียมลงประกวดแล้วนะครับ
เรามาลุ้นกันครับตัวนี้
ใช่
ก
แล้วจริงๆผมก็หวังโคกุเหมือนกันนะโคกุสี่ห้าตัวเนี้ย
็ อืม อืม
จริงๆหวังทุกตัวแหละ ก็ผมว่าที่แข็งๆกันสี่ตัวนี้เลยมีโคกุกิรินโคกุ
อืม ชิโร่
ชิโร่ด้วยแล้วก็กิรินโงชิกิด้วย
อืม
แต่แค่ว่า คือแล้วแต่กรรมการชอบแล้วว่าเขาชอบแบบไหนอะครับ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว
เพราะว่า เรา
เดี๋ยววันนี้มาดูกันเพราะว่าเป็นกรรมการญี่ปุ่นล้วนไม่มีกรรมการไทย
ใช่
เราได้เห็นมาตรฐานของชิโกไกเนาะ
ครับ
ว่าเขาจะเลือกยังไงแต่ตัวนี้ในตาผมก็แดงมันเสมอกันดีทั้งตัวเนาะ
ใช่ใช่
คมคิวาซาชิได้
ใช่ใช่ครับ
กิริน
แต่ว่า
ถ้ามองจากหลังก็ถือว่าโอเคครับ
ความ shining ผมว่าสู้แต่ก่อนไม่ได้นะฮะ
อืม
แต่ก่อนมัน shining shining กว่านี้ครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ
แต่ถ้ามันลงบ่ออ่ะ มันอีกอารมณ์นะมันดูในถุงมันไม่เหมือนกันลงบ่อถ้ามันโดนแดดอ่ะมันจะ
ใช่
บิงบริงกว่านี้
ครับ
อ่าอ่า โอเคขอประสบความสำเร็จในวันนี้
ได้ครับขอบคุณมากครับพี่ต้น
นะครับนะครับโอเคครับฝากสาราโค้ยแล้วก็
เช่นกันฮะ
พี แอล โค้ยด้วยนะครับ
ครับ
ฟาร์มนี้ ชื่อดีปลาเด็ด
ใช่
ระดับแชมเปี้ยนครับ
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับวันนี้เราก็มาอยู่อีก
โอเค ขอหนังยางหน่อย
บ่อหนึ่งนะครับที่ ลงปลาเล็กอ่ะคุณเห็นไหม
ครับสวัสดีครับพี่ต้น
ครับเห็นในถุงไหมครับ
อ่า ในถุงก็จะค่อนข้างจี๊ดจ๊าดนิดนึง
นี่ครับ
เป็นสายพันธุ์ พวกนี้จะเป็นซูมิโกโรโมะครับ
นี่ครับเจ้าพ่อโคโรโมของเมืองไทยนะครับ
<laughs>
ระดับ condition ขั้นเทพนะครับมาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้รู้สึกกรีธาทัพมาระดับดำปึ๊ดเลยนะครับ
นี่ นี่นี่นี่ตัวตัวความหวังเราของเราจะอยู่ตรงนี้ครับ
อืม
ตัวความหวัง
นะฮะ จะเอาทั้ง mini baby แล้วก็ young นะครับ
โอ้ย ขอขอแค่มาร่วมงานก็ดีใจแล้วครับพี่
นี่นะครับดูนะครับคุณภาพของโคโรโมนะครับจริงๆมันต้องดำเนี่ยอย่างตัวนี้ผมแนะนำเลยนี่ดำดำดำต้องอย่างนี้เลย
อ่าใช่สิบสิบเอ็ดสิบสิบสิบสองเซน
ดำเอ่อเป็นองุ่นนะครับสีม่วงเข้มนะครับสำหรับบูโดโคโรโมนะครับ
สิบสองเซนพี่วัดแล้วล่ะ วัดก็วัดยาก
อ่าตัวนี้ตัวนี้ผมดูแล้ว strong
โตกว่า
โอ้ตัวนี้ผิวใสเลยครับเป็นคิรินด้วย
กูนึกว่าประกาศส่ง
นิดๆนะครับ อืม สุดยอดของการ condition เลยครับ
ผิวต้องใสครับ สายพันธุ์นี้
นี่ครับครับนี่ครับ คนนี้นะครับผมแนะนำครับ ปลายบูโดกันครับคนนี้
โอเค
มาบูโดกันเถอะมาบูโดกันเถอะ โอ้โหดูคุณภาพนะครับนี่คือ การ condition ปลาที่มาประกวดนะครับ
คุณภาพ
นะครับเนี่ยครับลองดูนะครับ
ผิว
ซึ่งสำคัญมากในการที่จะส่งปลาเนาะ บายมีการเตรียมตัวในการส่งปลานานแค่ไหนครับ
เอ่อแล้วแต่งานครับขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับงานแล้วก็ตัวปลาตัวปลาเองก็แต่ละสายพันธุ์ก็
อืม
condition ไม่เหมือนกันครับอย่างบูโดโกโรโมะผมจะ
อืม อืม
ประมาณเดือนหนึ่งครับในการทำผิว
อ่า
ก่อนก่อนหน้าจะส่งงานนะครับก็ประมาณประมาณเดือนหนึ่งครับในการทำใสทำผิวเนี่ย
อืม
เก็บรายละเอียดก็ต้องต้องก่อนหนึ่งเดือน
โอเคส่วนดำก็คือเราคีปเข้าไปเรื่อยๆอ่า
ใช่ครับ keep เข้าไปเรื่อยๆครับปลาพวกนี้ก็คือเดิมเดิมทีแรกเนี่ย คือเขาจะไม่ได้ดำสนิทมาแบบจะมาแบบตอนเล็ก ๆ เนี่ย คือสภาพจะมาเป็นเหมือนสไตล์ไอโกโรโมะเลย
อ่าคือจะมีแดงอยู่
แล้วเขาจะใช่ใช่แล้วเขาจะค่อยๆพัฒนาตามเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า
เนี่ยเขาจะค่อยพัฒนาตามสีเขาจะพัฒนาตามอายุปลา
เขาจะเริ่มมาอย่างนี้นะครับ
ใช่ใช่ครับ แต่ดำสนิทแน่นอน
เสร็จแล้วก็มาแบบนี้
ใช่
นี่ครับนี่บูโดเลยเดี๋ยวดูเขาขึ้นจากน้ำคุณดูดำนะครับนี่คือคุณภาพอย่างนี้ครับ
ดำคุณภาพดีมาก
อ่าคุณภาพอย่างนี้
ใช่ ไม่ไม่อันนี้มันดำสนิทเลย
ดำต้องให้ได้อย่างนี้ครับบูโดนี่นี่เดี๋ยวดู
ใช่ดำต้องนำดำเงาดำสนิท
เพื่อนนักเลี้ยงดูนะครับเนี่ยครับมันต้องเงาเวลาโดนโดนแสงอ่าเนี่ยคือคุณภาพเลยครับ และดูการตัดของสีผิวนะครับผิวขาวเขาจะต้องถ้าผิวดีนะครับมันตัดดำคมแล้วมันจะเด่นมากครับ อย่างนี้สตรองครับสตรองมาก
โอเค
สุดยอดทุกตัว นี่เลยครับ เจ้าพ่อบูโดครับนะครับ แนะนำวันนี้คงกรีธาทัพรับรางวัลไม่หวั่นไม่ไหวครับ
โอ้สาธุขอบพระคุณมากครับพี่ต้น
โอเค นี่มาดูในถุงครับนี่นี่นี่ นะครับโอ้โหนี่ขนาดวางบนพื้นขาวยังเห็นขนาดนี้เลยนะครับ นะครับเห็นไหมตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ผมได้คอมเมนต์เลย
มึงปิดแน่นอ่ะ
ตัวนี้แข็งมากแข็งมากตัวนี้ตัวนี้แข็งมาก เอาไปเปลี่ยน มีรางวัลใหญ่นะนี่ โอ้โห เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ขอให้โชคดีครับบาย
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ต้น
ครับ ครับเพื่อนนักเลี้ยง ไหนๆมางานแล้วนะครับเรามาเรียนรู้ขั้นตอน การประกวดปลานะครับโดยเฉพาะปลาถุงนะครับจะเห็นลำดับ ของขั้นในการได้รางวัลในแต่ละลำดับ ค่อนข้างจะชัดดีนะครับ ซึ่งแตกต่างกว่าทุกงานนะครับงานนี้ก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ เอาเริ่มจากการที่ปลาถุงทั้งหมดเนี่ยลงแข่งก่อนนะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเช่นในกลุ่มของไซส์สี่สิบนะครับ ชุดนี้จะเป็นโคฮกุนะครับ ในแปดตัวนี้กรรมการก็จะเลือกตัวที่ได้ winner ของ แปดตัวนี้นะครับออกมานะครับ ตอนนี้ก็มาดูในส่วนของซันเก้นะครับมีสี่ตัว สี่สิบ บี ยู ก็เลือกมาหนึ่งตัวที่เป็น winner นะครับ โชว่าก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ สี่สิบ บี ยู เลือกมาหนึ่งตัวนะครับ นะครับคราวนี้ผมยกตัวอย่างในกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้เนี่ยมีสามสายพันธุ์หลักนะครับตัวซันเกะตัวที่ได้ winner ทั้งสามกลุ่มนี้นะครับ จะในไซส์สี่สิบนะครับก็จะเข้ามาอยู่ในเพจตรงนี้นะครับ อ่าครับ นี่ครับ สี่สิบ บี ยู นะครับ อ่าเขาจะเข้ามาอยู่ในโซนนี้นะครับก็คือโคกุ winner สี่สิบนะครับ ซันเก้สี่สิบ แล้วก็ตามด้วยโชว่าสี่สิบ สามตัวนี้ครับจะชิงกันนะครับ ที่หนึ่งของสามสายพันธุ์นี้ในไซส์สี่สิบใครชนะนะครับ winner จะขึ้นไปอีกเพจนึงนะครับ ซึ่งอีกเพจหนึ่งก็คือ ตำแหน่งของเขาก็คือ สายพันธุ์ในกลุ่มของมิยาบิครับมิยาบิสี่สิบนะครับ นี่ครับมิยาบิสี่สิบ แล้วจากมิยาบิสี่สิบก็จะต้องไปแข่งกับกลุ่มอื่นนะครับ ก็จะมีซากุระสี่สิบนะครับ ซึบากิสี่สิบนะครับและโบตันสี่สิบนะครับ เพื่อหาอะไรครับเพื่อหาโคคุเคียวสี่สิบครับซึ่งเหนือขึ้นไปอีกหนึ่งเลเวลนะครับ และตำแหน่งของโคคุเคียวสี่สิบนั้นก็จะไปแข่งกับโคคุเคียวสี่สิบห้านะครับ นะครับสองรางวัลนี้นะครับใครชนะดีที่สุดขึ้น Young Champion นะครับ ของงานนี้นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับ สำหรับไซส์สี่สิบในการเดินทางของมันนะครับ กับตำแหน่ง level champion ต่างๆนะครับครับผมมาดูตัวอย่างชุดต่อไปนะครับคราวนี้มาผมยกตัวอย่างอีกหนึ่งกลุ่มนะครับ เริ่มจากไซส์สามสิบนะครับกลุ่มนี้จะมีชิโร่นะครับ ในชิโร่ ชุดนี้นะครับเราก็จะเลือก winner มาหนึ่งตัวนะครับของชิโร่ในไซส์สามสิบ แล้วก็จะมี โมชิกิสามสิบนะครับเอา winner มาหนึ่งตัว คุจกุ winner สามสิบมาหนึ่งตัวนะครับ กลุ่ม คาวาริกอยสามสิบ มาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ เอกินลินนะครับ สามสิบ บี ยู หนึ่งตัวครับ ตัว winner ครับ winner ทั้งห้าวาไรตี้นี้นะครับจะอยู่ในกลุ่มของซากุระสามสิบนะครับ อ่าเราไปดูนะครับ เขาจะมาอยู่ในเพจนี้นะครับ เพจนี้นะครับสามสิบ บี ยู นะครับ อ่ากลุ่มนี้นะครับจะเป็นกลุ่มของซากุระครับ ก็คือประกอบไปด้วยชิโร่ winner สามสิบโมชิกิโมชิกิ winner สามสิบคุจกุ winner สามสิบ คาวาริ winner สามสิบเอกินลิน winner สามสิบแล้วก็มีบีกินลิน winner สามสิบอีกสายพันธุ์หนึ่งครับแข่งกันหกสายพันธุ์นะครับ ตัวที่ได้ ชนะเลิศของกลุ่มนี้นะครับก็จะไปอยู่ในส่วนของซากุระสามสิบครับ อ่านี้มาดูนะครับซากุระสามสิบนี่ครับ ซากุระสามสิบนะครับ เขาจะอยู่ในกลุ่มหมวดนี้นะครับ ซึ่งเขาจะต้องมาแข่งกับมิยาบินะครับ แล้วก็มาแข่งกับซูบากิสามสิบแล้วก็โบตันสามสิบครับ ตัวที่สวยที่สุดจะขึ้นโคคุเคียวนะครับ ในส่วนของสามสิบ แน่นอนครับเขาต้องไปเปรียบกับโคคุเคียวสามสิบห้านะครับ นี่นะครับโคคุเคียวสามสิบห้ากับโคคุเคียวสามสิบ ใครสวยที่สุดขึ้น Baby Champion นะครับ นะครับก็เป็นอีกสายพันธุ์ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ ทำตัวอย่างให้ดูในการไล่ลำดับนะครับของงานนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ข้อมูลในการ เรียนรู้ในการประกวดนะครับขั้นลำดับรางวัลต่างๆนะครับ step มาหลายชั้นนะครับกับการที่ จะได้ปลาที่สวยที่สุดของงานนี้นะครับ รางวัลมีหลายชั้นมากนะครับเริ่มตั้งแต่ winner ขึ้นไปในระดับ Best in Size หรือตั้งแต่รางวัลอย่างพวก มิยาบิ ซากุระซูบากิโบตันจากนั้นขึ้นเป็นโคคุเคียว จากโคคุเคียวขึ้นแชมเปี้ยนครับมีสี่ step นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้และเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ ยังไงฝากนักเลี้ยงทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์แฟนเพจเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าจะพยายามหา ความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ ทุกท่านไปเที่ยวชมการเลือกปลา เยี่ยมบ้านนักเลี้ยง หลายๆอย่างที่เกี่ยวกับ ปลาโค้ยมานำเสนอนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ถ้าดีที่สุดเลยนะครับกด subscribe ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจหน่อยครับ ขอบคุณครับผม